My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
นี่ครับ ตอนนี้ครับนาโอ ไม่เห็นตัวครับ ไม่ขึ้น ดึงไม่ขึ้นเลยครับ นี่ ดูครับ action คัน ครับ นวลจันทร์หรือเปล่าวิ่ง เอาขึ้นมาหน่อยให้เห็นตัวหน่อย
ยัง
ยังไม่เห็นตัวเลย
ไม่ยอมสักทีอ่ะ
<laughs> เห็นแต่น้ำ ไม่ยอมไม่เห็นตัวเลยครับ แล้วก็ จะได้เห็นตัวไหมเนาะ ครับ อืมครับ จะออกอย่างเดียวครับ โอ้ย โอ้ย ใช้สองต้องมา สองอัพแน่นอนครับ ตัวนี้ ขึ้นมาเป็นชะโดครับ
ว่างั้นเนี่ย
<laughs> ขึ้นมากำลังจะตักพลาด <laughs> มับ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  <laughs> ก็มาเล่นไม่ขึ้นมาให้เห็นเลยอะ น่ะ ตัวดำๆด้วย ยี่สกครับผม เห็นตัวแล้ว เออ แล้วลำดับต่อไปผมควรจะต้องเป็นคนตักสินะ นะ โอ้ไซส์สามครับ มาแล้วครับ พี่พี่ขออีกรอบ อ่า ครับ
เซฟครับ
ยกสักทีครับ
ครับ ยิโซครับไม่ทิ้งเซฟครับผมเออ น่าจะประมาณ โลครึ่งฮะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> โลครึ่งหรือสองโลไม่รู้ สองโลกว่าอาจจะมี เออหกปอนด์เอาอยู่ เดี๋ยวผม